ครับเมื่อ มาติดกาวหมวกนะครับมาติดหมวกดอกลำโพงนะครับเป็นของบริษัท PR นะครับนี่ มี2ดอกนะครับดอกมือ2นะครับดอก PR ทั้ง2ดอกนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังบริษัทผลิตดอกลำโพงนะครับบริษัท PR นะครับที่ให้กาว มานะครับกาวดำติดหน้าดอกลำโพง นะครับแล้วก็ให้สติกเกอร์มาติดนะครับเพราะว่าตัวเก่านี่มันหลุดนะครับ นี่ครับสติกเกอร์แล้วก็กาวดำมาให้ติดนะครับมี2ดอกนะครับอันนี้เป็นดอกมือ2นะครับที่ลูกค้าเพิ่นเอาไปใส่นะครับ ปรากฏว่า สติกเกอร์หลุดแล้วก็หมวกหลุดนะครับหมวกหลุดทางบริษัท PR ก็เลยจัดส่งมาให้นะครับต้องขอบคุณทางบริษัท PR นะครับอันนี้ก็ติดไปแล้ว1ดอกนะครับนี่ ดอกงามๆเลยอันนี้เป็น แม่เหล็ก30มิลนะครับผมเป็นดอก18นิ้วบอย4นะครับนี่บอยอย่างใหญ่เลยครับพี่น้องตอนนี้ยังไม่ใส่นะครับ ยังไม่ใส่หมวกนะครับ บอยอย่างใหญ่เลยนะครับ เอาเดี๋ยวสิใส่ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เบิ้งกันจ้าๆเลยครับผม มี2ดอกนะครับแต่มันใส่ยังไงล่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับผม คือหน่อยเถอะล่ะ นะครับ ต้องขอบคุณไปยังบริษัทผลิตดอกลำโพงนะครับ บริษัท PR นะครับ ที่อนุเคราะห์ กาวติด หมวก ดอกลำโพงมาให้ นะครับผม เบิ่งสิเป็นยังไงพี่น้องผมก็บ่เคยใส่ดอก อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเป็นกาวดำนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ให้มาอีกเป็นกาวทาหน้าดอกลำโพงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า คัน จังใดนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเวลา ทาเอากาวมาทาหน้าดอกลำโพงนะเพิ่นก็เอาส่งมาให้นะครับผม มันก็บ่คือเป็นคือคิดล่ะครับพี่น้องมันคือเป็นจังซี่ <laughs> คือเป็นจังซี่ เอาพอได้อยู่เนาะ โอ้ยมันก็บ่คือคิดเว้ยพี่น้อง หมุนไปหมุนไป ใส่สมาธิเติบครับเอาเรียบร้อย วันนี้ ปิดลงไปครับวันนี้ นี่ ชึบ มันคือบ่เป็นคือเขาเจ้า <laughs> คือบ่เป็นคือเขาเจ้าครับ แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกนะครับ นี่ โอ้ ติดมือบัดนี้ เอา นี่ไว้นี่ เอาหยังละถ่วงบัดนี้ เอาถ่วงไว้จักหน่อย เพราะมันแน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่นี่ครับ มีดอกหนึ่งที่บ่มีโลโก้นะครับ บ่มีสติกเกอร์ด้านหลัง แต่เป็นดอก PR 100% เหมือนกันนะครับ มีอยู่คู่หนึ่งนะครับ สติกเกอร์นะครับ ทำความสะอาดเป่าฝุ่นออกนะครับ อันนี้ดอกมือสองนะครับ เดิมทุกดอกนะครับ ดอกละ 2,200 บาทนะครับผม ชึบ เรียบร้อย ผ่านดอกมือแรกครับ สติกเกอร์ใหม่กิ๊กเลยนะครับ PR Audio นะครับ Challenger นะครับ 1,200 วัตต์นะครับ ตัวนี้ไว้ 4 นะครับผม ไว้ 4 แม่เหล็ก ความหนาก็ 30 มิลนะครับผม เอาพี่น้องสนจิตสนใจนะครับ ตอนนี้มี 2 ดอกนะครับ อันนี้เป็นแม่เหล็ก 30 มิลนะครับ มี 2 ดอก ดอกละ 2,200 บาทนะครับ ดอกละ 2,200 บาทนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ติดกาวไปใหม่ๆนะครับ เอา 2,000 นะครับ ทั้งหมด 4,200 นะครับ คู่นี้นี่ครับ กาวก็กาวจากโรงงานเลยครับ จากบริษัทนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ให้พร้อมนะครับ สติกเกอร์ก็ติดเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาเดี๋ยวมีเอียงมาอัปเดตนะครับ เอาเดี๋ยวฝากตัวนี้ไว้นะก็แล้วกันนะครับผม คอร์สโปรยูโรเทคมือสองนะครับ ตัวนี้เป็นเล่นระบบ 2 ทางนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ สติกเกอร์มีนะครับของบริษัทโปรยูโรเทคนะครับ ตัวนี้ 2 ทาง 1,100 บาท รวมส่งให้แบบโอนนะครับ ใช้งานปกติ 2 ทาง ตัวนี้เสียงดีนะครับของโปรยูโรเทคนะครับ 1,100 บาท ส่งฟรีแบบโอนนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ เบอร์โทรก็ 0650945779 นะครับพี่น้องครับ คอร์สโปรยูโรเทคนะครับ 1,100 บาทนะครับ มือ 2 สภาพงามๆเลยนะครับ อันนี้ติดสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแหลมนะครับ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ 1,100 บาท ส่งฟรีแบบโอนนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับผม